สัปดาห์นี้ทีมงานรายการรอบภูมิภาคเราจะพาคุณผู้ชมมาที่บ้านหนองจระเข้อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งทางเราได้ข่าวมาว่าที่นี่ได้ขึ้นชื่อในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ที่มาจากขยะในครัวเรือน แนวทางการจัดการจะเป็นอย่างไร และจะสามารถสร้างรายได้มากน้อยแค่ไหน ติดตามได้จากรายการรอบภูมิภาคในวันนี้ค่ะ แต่เดิมหมู่บ้านตำบลหนองจระเข้แห่งนี้เมื่อก่อนมีแต่หนองน้ำ การสัญจรไปมาของชาวบ้านต้องใช้ตะเข้หรืออุปกรณ์ที่ใช้เลื่อนในการนำมาสัญจร เล่าต่อๆกันมาว่ามีชาวจีนได้ลากเลื่อนมาค้าขายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลนี้ค่ะ ตะเข้ได้มาหักและพังลงในหนองน้ำ จึงได้เรียกชื่อหมู่บ้านนี้ว่าบ้านหนองตะเข้ และต่อจากนั้นได้มีวัดเกิดขึ้นในหมู่บ้าน จึงเรียกว่าวัดหนองตะเข้และได้เรียกต่อๆกันมาจนเพี้ยนมาเป็นหนองจระเข้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดหนองตะเข้ค่ะอยู่กับคุณครูโสพลนะคะเดี๋ยวจะให้คุณครูโสพลเนี่ยช่วยเล่าประวัติความเป็นมาว่าวัดหนองตะเข้มีความเป็นมาอย่างไรและก็เกี่ยวข้องอย่างไรกับคนในชุมชนแห่งนี้คะ
วัดหนองตะเข้นั้นถือว่าเป็นวัดเก่าแก่นะครับสร้างมา
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม จนปัจจุบันนี้ก็ หนึ่งร้อยกับสิบเก้า ปีนะครับ
ค่ะ
เดิมทีเลยวัดนี้นะครับ เป็นที่ราบลุ่ม นะครับวัดก็เป็นวัด อาคารไม้เก่าๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนอาคารไม้เก่าๆหลังเดียว นะครับ แล้วก็ที่เกี่ยวข้องกันก็คือว่า วัดนี้ เป็นวัดแรกของตำบล นะครับเป็นวัดแรกของตำบล ที่ชื่อว่าวัดหนองตะเข้เนี่ย เดิม ชุมชนแถวนี้ ที่เขาเล่าสืบต่อกันมานะครับว่า
ค่ะ
ประกอบเป็นเดิมเป็นป่าไม้เป็นภูเขา เป็นป่าไม้แล้วก็จะมีอาชีพตัดไม้ฟืนมาเผาถ่าน
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นไม้ซุงบ้างไม้ฟืนบ้างเนี่ยแต่นี้สมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
เครื่องทุ่นแรงสมัยก่อนก็เขาเรียกว่าเป็นสองล้อนะฮะเป็นล้อเลื่อนสองล้อ ชาวบ้านเขาเรียกว่าตะเข้ นะครับฉะนั้นเครื่องทุ่นแรงตัวนี้มันก็จะกลายเป็น อะไรอ่ะ เป็นสัญลักษณ์ของตำบลเลยว่ามันเป็นเป็นเครื่องมือทุ่นทุ่นแรงในการประกอบอาชีพ
ค่ะ
เขาก็เลยให้ให้ชื่อท้องถิ่นนี้ว่า ตะเข้เรียกตะเข้ตะเข้ติดต่อกันมาว่าเป็นหนองตะเข้เป็นที่ราบลุ่มแล้วก็มีเครื่องมือ ทุกบ้านจะต้องมีเครื่องมือ ก็เลยกลายเป็นชื่อชื่อของ ชื่อของท้องถิ่น
ค่ะ
พอมีการสร้างวัดตั้งแต่ ในชื่อในแปรธาดีเนี่ยมอบที่ดินให้ประมาณสิบสองไร่เศษ ก็ให้ให้ตั้งชื่อวัดแรกเลยว่าวัดหนองตะเข้ตั้งแต่นั้นมานะครับตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็สิ่งปลูกสร้าง
ค่ะ
ทุกทุกวันนี้ก็ปรับใหม่หมดนะครับมีการพัฒนาตามตามอายุของของสิ่งปลูกสร้างเมื่อชำรุดไปก็สร้างใหม่ก็ได้อาศัยแรงศรัทธาจากชุมชน
ค่ะ
นะฮะในพื้นที่นี้อยู่กันด้วยความรักนะฮะ
ค่ะ
วัดบอกบุญไปก็ช่วย นะเหมือนกับวัดบ้านโรงเรียนอยู่ด้วยกันก็ช่วยดูแลกัน
ค่ะ
ฉะนั้นวัดหนองตะเข้จึงจึงเป็นวัดที่ ที่เรียกว่าชื่อชื่อคล้ายๆว่าน่ากลัวนะฮะน่ากลัวแต่ว่าชุมชนน่ารัก
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็
ค่ะ
ทุกคนที่อยู่ในชุมชนนี้เป็นคนใจดีนะครับต้อนรับแขกแล้วก็มีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ตำบลนี้ก็เป็นตำบลที่น่าอยู่ทำให้ผมอยู่ที่นี่ด้วยความรักจนเกษียณอายุราชการครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ของตำบลหนองจระเข้แห่งนี้มีอาชีพหลักๆก็คือการทำเกษตร ทำนา ส่วนอาชีพรองหลังจากว่างเว้นจากการทำนาก็คือการทำสวน เพาะเห็ด ป้าต้อยเล่าให้เราฟังว่า ชาวบ้านที่นี่จะมีการรวมกลุ่มตั้งสภาองค์กรชุมชน และคณะส่งเสริมการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนจังหวัดสระบุรี โดยรวมกลุ่มจัดประชุมเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และรวบรวมปัญหาต่างๆในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากที่ดินทำกิน ปัญหาจากที่อยู่อาศัย การส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ รวมถึงความโดดเด่นของชุมชน เรื่องการจัดการแก้ไขปัญหาขยะ การพัฒนาต่อยอด แปรรูปจากขยะเหลือทิ้ง ไปเป็นขยะเหลือใช้ที่มีค่า และสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนอีกด้วยค่ะ
ตำบลหนองจระเข้เนี่ย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจะมีการทำโครงการ ปัญหาที่ดินที่อยู่อาศัย
ค่ะ
บังเอิญมีคณะกรรมการที่ทำงานอยู่แล้วสำรวจเป็นข้อมูลไว้แล้ว ทีนี้สภาองค์กรชุมชนอ่ะก็ดึงข้อมูลของเครือข่ายที่ดินตำบลหนองจระเข้มาเชื่อมโยงกับสภาองค์กรชุมชน
ค่ะ
ว่ามีผู้เดือดผู้เดือดร้อนเท่าไหร่ไงก็เอามาบูรณาการร่วมกันทีนี้เราก็มาคัดลำดับว่าคนไหนอ่ะยากจนหรือผู้ด้อยโอกาส
เดือดร้อนมากที่สุด
ใช่ค่ะหนึ่งสองสามช่วยไปก่อนเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ แล้วมีวิธีการดำเนินการยังไงบ้าง หลังจากนั้นคัดเลือกแล้ว
หลังจากคัดเลือกแล้วเราก็จะมีคณะกรรมการลงไปตรวจเยี่ยม
ค่ะ
บ้านว่าเขาเดือดร้อนจริงไหมเราก็ไปถ่ายรูปทำ เขาเรียกอะไรอ่ะคำนวณนะคะ
ค่ะ
คำนวณว่าต้องใช้ อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการซ่อมสร้างเราเราเราไม่ได้สร้างใหม่เนาะเป็นการซ่อมสร้างอืย่างคุณต้องการจะเปลี่ยนหลังคา
อ ม
หลังคาใช้กี่แผ่นเนี่ยเราก็คำนวณออกมาโดยช่างในชุมชนของเราเป็นผู้คำนวณคือเราในชุมชนเราทำกันเองอะค่ะ
ค่ะ
ไม่มีค่าแรงไม่มีค่าอะไรร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
อืม แต่ได้รับการสนับสนุนของสภาองค์กรชุมชน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะ แล้วนอกจากบ้านพอเพียงเนี่ยที่สร้างที่อยู่อาศัยให้เกิดความมั่นคงแล้ว ยังมีเรื่องอะไรอีกคะ
ค่ะอันนั้นมันมันต่อยอดมาจากคือเศรษฐกิจและทุน
ค่ะ
ก็เป็นของสภาองค์กรชุมชนได้ดำเนินการโครงการมาเขาก็จะแปลขยะเป็นเงินนะเนาะ
ค่ะสร้างมูลค่าเพิ่ม
แล้วเงิน ใช่สร้างมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ เงินส่วนหนึ่งคนที่นำนำมาขายให้อะค่ะก็จะได้รับไปส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เข้าโครงการของบ้านพอเพียงเพื่อจะเป็น ธนาคารเก็บเงินไว้เพื่อจะ ซ่อมหลังต่อไปอีกอะค่ะที่เราได้พูดคุยกัน น้องเออาจจะมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวป้าต้อยจะพาไปดูลงในพื้นที่เลยเรื่อง
ค่ะ
การ แปรรูปขยะให้เป็นเงินแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียง ไปชม เห็ดดอกเห็ดใหญ่ๆในห้องเลยเชิญเลยค่ะไปเล
ไปเลยค่ะ
ย
การพัฒนาระบบเศรษฐกิจและทุนชุมชน สู่ชุมชนเข้มแข็งจัดการตนเอง มีหัวใจหลักสำคัญสำคัญคือ การมุ่งเน้นให้เศรษฐกิจของชุมชนท้องถิ่นสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันของคนในชุมชน การสร้างคุณธรรมที่เป็นระบบเศรษฐกิจที่เอื้อให้เกิดการพัฒนาด้านต่างๆในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นสังคม ผู้คน ชุมชน วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อมมีการรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน อีกทั้งยังมีแนวทางการพัฒนาและการจัดการโดยชุมชนท้องถิ่นที่ครบวงจร มีการสร้างทุนและกองทุนที่เข้มแข็ง การแปรรูป การบริการ การตลาด และความจำเป็นในพื้นฐานต่างๆสำหรับคนในพื้นที่อย่างพอเพียง เพื่อพัฒนาขึ้นเป็นวิสาหกิจ หรือธุรกิจของชุมชนได้ในระยะยาวค่ะ
ปกติของป้าก็ทำอาชีพทำนาค่ะ แล้วก็ พอพอว่างจากนาก็มาทำเห็ดเป็นรายได้เสริม ก็ใช้ อุปกรณ์ เนี่ย ส่วน อะไรอ่ะเป็นเศษ ของที่ เหลือ มาทำเป็นเห็ด จะเป็นฟางหรือว่าทลายปาล์มหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้หลายอย่าง แล้วก็ถือว่าเป็นรายได้เสริม ว่างจากการทำนา จะทำแบบว่าถ้ารวมกลุ่มเราจะมีที่ขายผลผลิตนี่มันมันจะง่ายคือว่าและก็แล้วแต่ว่าเป็นบางโอกาส บางบางโอกาสเรา ถ้า เหมือน ผลผลิตของป้าเนี่ยออกไม่ตรงกับที่กลุ่มเขาพร้อมกับกลุ่มเขาป้าก็ต้องขายต่างหากอีกชุดหนึ่งแล้วก็ถ้าพร้อมกันก็ไปรวมขายกับของบ้านป้าต้อยเนี่ย
รัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เนื่องจากเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศให้เกิดความมั่นคง เช่นเดียวกับงานส่งเสริมการเกษตรที่มุ่งพัฒนาความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้น และเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ เริ่มจากการวิเคราะห์พื้นที่เป้าหมายให้ครอบคลุมทุกมิติของพื้นที่ จนเข้าสู่การส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบนาแปลงใหญ่ในปัจจุบันโดยส่งเสริมให้เกษตรกรรายย่อยรวมกลุ่มกันเพื่อบริหารจัดการ ขยายผลไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวโดยลดต้นทุน การผลิตและเพิ่มผลผลิตข้าวคุณภาพดี ช่วยเพิ่มสมรรถนะการบริหารจัดการข้าวของชุมชนแบบครบวงจร ตั้งแต่กระบวนการผลิต การจัดการคุณภาพและการตลาด เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบหรือศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหนองรีค่ะตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันคะ
สำรวจระบบนิเวศในแปลงนาค่ะ
สำรวจระบบนิเวศในแปลงนาก็คือค้นหาศัตรูพืช
ศัตรูธรรมชาติด้วย
ศัตรูธรรมชาตินะคะก็คือใช้
อ่าสวิงโฉบแมลง
ค่ะ
แล้วก็สำรวจใน เป็นซิกแซกฟันปลาในแปลงนา
ค่ะ อ
ที่ที่เป็นแปลงนาสาธิต
ืม
นะคะ แล้วก็ต้องลงพากันลงสำรวจที่ต้นด้วย
ค่ะ
ค่ะว่ามีแมลงอะไรอยู่ที่ในนาเราบ้าง
แล้วเอาไปสำรวจนี่คือเอาไปวิจัยอีกทีว่าดีหรือไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ เอาไปเข้าไปวิเคราะห์กันข้างในอีกทีหนึ่งว่าจะมีแมลงอะไรเท่าไหร่ แล้วก็มีแมลงศัตรูพืชเท่าไหร่ แมลงศัตรูธรรมชาติเท่าไหร่ แล้วเขาจะควบคุมกันได้ไหม เราจะต้องใช้ยาไหม ทำอะไรนี่ แล้วก็จะเป็นแปลงสำรวจสถานการณ์ศัตรูพืชของของตำบลด้วยเลย
ค่ะ
แล้วก็คือถ้าเราไม่มีแมลงศัตรูพืชที่ระบาดเราก็จะขึ้นธงสีธงสีเขียวไว้
แล้ววิธีการกำจัดแมลงพวกนี้เรามีวิธีการกำจัดยังไงอะคะ
ก็จะเข้าไปวิเคราะห์ก็คือเอ่อว่าจะต้องไม่ต้องทำอะไรก็ได้ โดยให้แมลงเขาควบคุมกันเองเราหรือเราจะใช้
แมลงก็จะจัดการกันเอง
สารชีวินทรีย์เชื้อราที่จะใช้ป้องกันกำจัด จะไม่ใช้สารเคมีก็ได้
อันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่เรามาร่วมด้วยช่วยกันให้ชาวบ้านเนี่ยได้นำไปใช้ได้ถูกต้องถูกไหมคะทำไง
อ่าอย่างของหนูถือสวิงใช้เดินสลับฟันปลาค่ะ
ยังไงคะ
ก็คือมุมนาเนาะก็สมมติว่าเราเดินมาทางนู้นแล้วก็เดินเฉียงแล้วก็เดินกลับ
เฉียงอ๋อ
ก็คือเราจะเดินทั้งแปลงอ่าวิธีโฉบนะนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราจะโฉบนะคะแล้วก็จับแบบให้ถนัดมือเนาะ
ค่ะ
แล้วก็โฉบซ้ายโฉบขวาแล้วเดินโฉบไปเรื่อยๆสักพักนึงใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยคะ
แล้วเราก็
อ๋อ
เห็นไหมหัก
โอ๊ยได้แล้ว
หัก
ทำไมเอไม่เห็นได้เลย
ก็หนูเปิดเปิดเปิดอ้าแล้วมันก็
เปิด อ๋อ
บินหนี เอา
อ๋อโอเคโอเค
เออก็หักหักสวิงไว้อย่างนี้
อ่ะอ่ะ หักสวิงงี้ใช่
อ๋อแล้วก็โฉบ
ใช่
ไหมคะ
ใหม่
ก็คือให้พับปากไม่ให้ให้ไม่ให้แมลงมันบินหนี
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็จะมีถุงอย่างที่ที่ก็เอาขึ้นไปแล้ว
โอเค
อ่าแล้วก็เก็บใส่ถุงน็อกแมลง
นั้น เริ่มต้นกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ป้าต้อยคะที่นี่คือหมู่สี่ตำบลหนองจระเข้นะคะที่นี่คือโครงการบ้านพอเพียงถูกไหมคะจุดเด่นที่นี่คืออะไรอะคะ
เขาจะแปลขยะมาเป็นเงิน คือเราจะเรียกว่าธนาคารขยะค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาขั้นตอนเขาทำยังไง
อืม อ่านี่ก็คือธนาคารขยะสวัสดีค่ะ พี่น้อยนี่ก็คือแกนนำชุมชนอีกคนหนึ่งนะคะ ที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับธนาคารขยะเป็นอย่างดีเลย ช่วยเท้าความหน่อยค่ะว่าโครงการบ้านพอเพียงเกี่ยวกับโครงการธนาคารขยะเนี่ยมันมีที่มายังไง
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเลยค่ะ
ค่ะที่มาเลยนะคะตอนแรกเลยเนี่ยก็คือบ้านพอเพียงจะมาจากสภานะคะแม้แต่สวัสดิการก็จะมาจากสภาสภาคือตัวเชื่อมหลัก
ค่ะ
สภา ทำงบทำบ้านพอเพียงมาให้มาซ่อมบ้านให้ผู้ยากจนในตำบลนะคะสภาทำทำงบมาให้เราแล้วเราก็ได้บ้านพอเพียงมาซ่อมให้ชาวบ้านทีนี้พอเราได้ได้งบของมาแล้วเราก็ทำยังไงว่าจะได้บ้านพอเพียงเราจะแบบวันหนึ่งที่ไม่มีงบทางรัฐช่วย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะสามารถยืนได้ด้วยด้วยกันเองด้วยในตำบลพึ่งตัวเองได้เราก็นำเรื่องเข้าสภา ว่ามาปรึกษากันในที่ประชุมสวัสดิการชุมชนสภาองค์กรแล้วก็บ้านพอเพียงเราก็เลยตั้งกองทุนบ้านพอเพียงขึ้นนะคะ
ค่ะ
คือคนที่จะได้รับงบซ่อมบ้านพอเพียงก็ต้องสมัครสมัครสวัสดิการชุมชนนะคะเพื่อว่าจะได้เป็นหลักหลักพื้นฐานให้เขาว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาอย่างน้อยจะมีงบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นมาเราก็พอเราเก็บสวัสดิการชุมชนเก็บไม่ได้เราทำไงดีเราก็มาสภาก็มาปรึกษากันว่าเ,
ค่ะ
เก็บไม่ได้เราก็ลองคุยกันในที่ประชุมสภาก็เลยไปยื่นเรื่องทางพชมาไปยื่นเรื่องทำหางบ
ค่ะ
มามาทำธนาคารขยะนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นน้ำท่วมบ่อยอย่างในเรือนพระบางที่เป็นบ้านของพี่เองนะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำจะท่วมบ่อยแล้วก็ขยะมันจะไปตันท่อน้ำเราก็เลยมองมองมองทางไปว่าน่าจะกำจัดให้มันถาวรหรือว่าแก้ไขที่ต้นเหตุก็เลยมามองว่าเราทำเรื่องขยะกันไหมทีนี้ทางสภาโดยท่านประธานสมชายฟูนันนะคะท่านก็ทำเรื่องเสนอไปทางจังหวัดของบมา
อ๋อ ค่ะ
มากำจัดขยะเราก็เลยมา สอนวิธีทำ คัดแยกขยะไหมพอตอนแรกก็พอสอนวิธีทำคัดแยกขยะแล้วก็เพิ่มมูลค่า พอเราได้
ค่ะ
มูลค่าขึ้นมาเราก็เห็นเป็นเงินแล้วใช่ไหมคะพอเราได้เงินส่วนนี้มาเราก็
ค่ะ
ประชุมกันเราก็อยากต่อยอดอีกเราก็มาคัดแยกขยะส่วนหนึ่ง เอ่อเราก็เป็นขยะทิ้งไปขยะอันตรายเราก็มีทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ
ค่ะ
โดยจะมีท่านรองปลัดอะไรพวกนี้จะคอย support เรา contact เรานะคะก็เอาขยะที่เป็นอันตรายไปกำจัดทิ้งให้ถูกวิธีนะคะส่วนที่ได้ประโยชน์อย่างพวกเปลือกผลไม้
ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งไปให้คนที่เขาทำปุ๋ยอินทรีย์นะคะส่วนหนึ่งก็เอาให้ให้ปลาอย่างในพื้นที่ของเราก็อย่างเงี้ยนะคะบ่อน้ำเนี้ยเราจะเป็นบ่อสาธารณะเราก็เอาน้ำเนี้ยไปเลี้ยงไก่
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้ำล้างเลี้ยงไก่ ไปเลี้ยงปลานะคะแล้วเราก็
อ๋อค่ะ
จับปลาขายได้นะคะแล้วด้านหลังนี้เป็นต้นไผ่เนี่ยก็คือ
ค่ะ
เป็นการบำบัดแบบพื้นบ้านนะคะ คือดับกลิ่นด้วยแล้วก็ฝุ่นละอองที่ออกจากโรงไก่มันจะมี มันจะมีพวกแกบพวกอะไรนะคะมันจะปลิวไปบ้านคนอื่นมันสามารถเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรได้เพราะว่าพี่เป็นประธานอสมตำบลด้วยพี่ก็ต้องดูด้านสุขภาพด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขยะทีนี้เราก็ปลูกต้นไผ่ไว้ปีหนึ่งจะเก็บได้สองครั้งขายได้รอบละสองหมื่นก็เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะคะก็เป็นรายได้เสริมมาอีกทางหนึ่งค่ะก็แล้วทีนี้เราก็ได้งบมาทางประธานยื่นเรื่องไปนะคะเราก็ได้งบมา
ค่ะ
สามหมื่น บาท
ค่ะ
เป็นโครงการเศรษฐกิจและทุนค่ะก็มาสอนคัดแยกขยะมาเพิ่มมูลค่าขยะก็จะมีส่วนหนึ่งทำกระเป๋า ส่วนหนึ่งก็ไปทำพรมเช็ดเท้าพรมเช็ดเท้าก็เป็นผ้าที่เราไม่ใช้เราก็เอาไปขายได้เขาก็รับซื้อเราถูกๆก็
ค่ะ อื ม
เขาก็ไปทำอย่างเรารับซื้อเราห้าบาทเขาไปทำพรมเช็ดเท้าไปส่งร้านสิบเก้าบาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ร้านเขาจะไปขายยี่สิบห้าบาทร้านที่เราส่งค่ะก็ก็
อ่าวิธีการดำเนินการดีกว่าว่าขั้นตอนการคัดแยกขยะเราต้องคัดแยกอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะเพิ่มมูลค่ามากขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นมีอะไรบ้างคะ
ค่ะการเพิ่มมูลค่าของขยะนะคะไอ้ส่วนที่เราจะเอาขายนะคะเราก็จะมาคัดแยกเป็น ขวดพลาสติกอย่างเงี้ยนะคะจะมาเป็นฝาอย่างเงี้ยเราก็จะมาแยกเรารับซื้อเขาโดยรวมเป็นราคารวมนะคะราคารวมเราจะซื้อแค่ห้าบาทพอเรามาคัดแยกขยะอันนี้มันจะเป็นสิบห้าบาทอันนี้มันก็จะห้าบาทเราก็จะไม่ได้ทำไรตรงส่วนนี้นะคะก็จะมาคัดแยก
อ๋อ คือเราต้องคัดแยก แต่ถ้าถ้าเรา
ใช่ค่ะขอขอขอตัวอย่างเป็นถังหน่อยนะคะ
ถ้าแบบเนี้ยเราขายจะขาดทุนถูกไหมแต่ถ้าเราแยกเป็นชิ้นส่วน
ขาดทุนค่ะ เราก็ได้เสมอตัว
เราจะอื
ค่ะเราก็ได้เสมอตัวนะคะ
ม ก็จะมีแบบนี้นะคะ
การคัดแยกเราก็จะออกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็
นี่ค่ะ
เออแล้วก็จะเป็นขวดเปล่าก็จะต้องเปิดฝาแล้วอย่างนี้ค่ะค่ะแล้วก็จะมีรับซื้อทองแดงส่วน เอ่ออันนี้นะคะ นี่เราก็คัดแยกออกมานะคะซองกาแฟ
นี่
แล้วก็เอามาส่งขายนะคะเราก็รับซื้อแล้วก็ส่งขายแปรรูปเป็นกระเป๋านะคะแบบนี้
โอ้
ค่ะ
สวยงามมากเลยค่ะ
ต้นทุนก็ห้าบาทที่เหลือก็เป็นค่าแรงหมดเลยขายใบละห้าร้อย ค่ะ
อืม แล้วต้นแบบแบบแบบอย่างเนี้ยใครมาสอนนะคะ
ขายดีด้วยนะคะ เอ่อเราให้ให้ครูมาสอนตอนที่ฝึกอาชีพไหมคะเราจะมีการสอนการทำกระเป๋าการทำเราก็ใช้งบ
ค่ะ
สามหมื่น บาท
ค่ะ
ค่ะก็มาฝึกอาชีพก็สอนทำกระเป๋าเขาก็จะไปจับกลุ่มทำกระเป๋ากัน
แล้วอย่างบอกว่าพวกเมื่อเราคัดแยกเสร็จแล้วเรานำไปขายถูกไหมคะอย่างสิ่งที่ที่ที่บอกเนี่ยอย่างกาแฟซองกาแฟก็ไปสร้างมูลค่าเพิ่มได้ไปทำกระเป๋าไปต่อยอดหลายๆอย่างถูกไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วในส่วนตรงนี้มีพ่อค้าคนกลางเขามารับซื้อหรือว่าเราต้องเอาไปส่ง
ใช่ค่ะจะเอาพ่อค้าเข้ามารับนะคะเป็นเดือนบางถ้าเดือนน้อยมากก็จะเป็นสองเดือนครั้งเพราะว่าตรงนี้เราทำฟาร์มไก่มันต้องได้ฟาร์มมาตรฐานจะมีขยะที่สะสมเชื้อโรคหรือว่ามี
ค่ะ ค่ะ
สัตว์อะไรพวกนี้ไม่ไม่ได้ที่แบบเป็นมลพิษน่ะจะไม่ได้เราก็จะดูตามความเหมาะสมว่าเดือนนี้ถ้าขยะเราเยอะเราให้เก็บเดือนต่อเดือนตามหลักแต่ถ้ามันน้อยเราก็เว้นได้แค่สองเดือน
อืม ค่ะ ที่จุดนี้ก็เป็นจุดศูนย์รวมเป็นศูนย์กลางที่ชาวบ้านเนี่ยสามารถนำขยะที่ตัวเองจะมาเพิ่มมูลค่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ ก็เอามาขายมาจำหน่ายที่นี่และจะมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ต้องห่วงเลย ขยะในบ้านก็จะไม่มี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมคะแล้วสภาองค์กรชุมชนเนี่ยเข้ามาช่วยมีส่วนร่วมตรงนี้ยังไงบ้าง
เป็นเป็นตัวเชื่อมระหว่างสภาแล้วก็ชุมชนนะคะเพราะเวลาเราเปิดสภาเราจะชวนหน่วยงานอื่นๆเข้ามา
ค่ะ
สภาก็จะเป็น ที่เดินเรื่องให้นะคะท่านสมชายอย่างเงี้ยจะประสานงานกับอำเภออบต
ค่ะ
สภาจะเป็นตัวเป็นสภาหลัก เป็นเวทีหลัก
ค่ะ
ให้ชาวบ้านมาประชาคมให้ความอย่าง ทางทางอสมต้องการให้สภาช่วยเหลือด้านไหนอ่ะอยากเป็นด้านขยะเราก็จะนำเข้าที่สภา สภาก็จะเป็นตัวเชื่อมกับอำเภอกับอะไรให้
ตัวนี้ก็คือการนำเศษวัสดุเหลือใช้นำมาต่อยอดเพิ่มมูลค่าถูกไหมคะอย่างที่พี่น้อยบอกเอว่า
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
กระเป๋าก็ทำมาจาก
ซองกาแฟ
ซองกาแฟ
ค่ะใช่
แล้วมันมีขั้นตอนยังไงอะคะยากง่ายแค่ไหน
ค่ะ อันนี้ก็คือที่เมื่อกี้พาเข้าไปในโรงเรือนนะคะโรงเก็บขยะทีนี้พอเราคัดแยกเศษขยะส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นซองกาแฟที่เราได้มาอยู่ในประมาณนี้นะคะอ่ะเราได้มานะคะเราก็เอามาส่งขายให้พี่เขาโดยพี่เอนะคะอันนี้พี่เอ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ พี่เอ๋เป็นคนทำ
ค่ะเป็นค่ะเป็นทั้งอ
ใช่
ค่ะ
สมเป็นหารายได้เสริม
ค่ะ
ค่ะจิตสาธารณะเหมือนกันก็ให้พี่พี่เอเขาก็จะรับซื้อแต่ราคาไม่สูงเพราะว่าเขาแค่ต้องการช่วยชุมชนนะคะแล้วก็มามาเป็นอาชีพเสริมแกเป็นรายได้เพิ่มของแกเดี๋ยวการทำก็
อืม
ก็ให้พี่เขาสาธิตแล้วกันนะคะ
ค่ะ การทำยากไหม
ค่ะ
ก็ยากค่ะ คือขั้นตอนแรกก็เอามาคัดแยกเป็น เป็นหมวด ๆ ของกาแฟ ใช่ไหมคะ เป็นสี
ค่ะ
ๆ แล้วก็มาล้าง
ค่ะ ล้างทำความสะอาดก่อน
ใช่ค่ะ ล้างทำความสะอาดโดยสไลแล้วก็ตากอยู่ สองสาม วัน
อ๋อ ต้องให้แห้งสนิทก่อนอืม
ใช่ค่ะให้แห้ง ไม่งั้นมันจะมีกลิ่น
มีกลิ่นค่ะ
แล้วก็ขึ้นราได้
อ๋อ
เราต้องเน้นความสะอาด เพราะว่าเราถือทุกวันไงคะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันใกล้ ใกล้ ร่างกายของเรา พอเสร็จ
ค่ะ
เสร็จ แห้งเสร็จ ใช่ไหมคะ ก็มา มาคัดแยก คือคัดแยก ต้องมาคัดแยกสีตรงนี้ด้วยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ เห็นไหมถ้าไม่ ไม่ตรงสีมันก็จะเป็นคนละสี
ก็คือสีลวดลายเวลาออกแบบทำต้องทำให้แบบว่าเสมอเสมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะทำลวดลาย
ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ เราเน้น เราเน้นสวยงามและมาตรฐาน อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเราใช้เองก็อะไรก็ได้
ค่ะแล้วรูปแบบคิดเองไหมคะ
พอ ค่ะ ก็ดูตามกระเป๋าแฟชั่น หรืออะไรก็คิดเองค่ะ ที่ ที่มาเย็บ ๆ เนี่ยค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างใบนี้ขายราคาเท่าไหร่คะ
อย่างงี้ อย่างงี้ ห้าร้อย ค่ะ ถ้าเย็บเสร็จ
อันนี้ห้าร้อย บาทนะคะ
ค่ะ
เป็น handmade นะคะ
ใช่ค่ะ
ถือว่ามีใบเดียวในโลกนะ <laughs> แล้วก็มีหลายขนาดด้วยกันนะคะ
<chuckles> ใช่
อ่ะ ให้พี่น้อยฝากบอกคนทางบ้านค่ะ ว่าสามารถติดต่อซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ชาวบ้านเนี่ย ให้เขามีรายได้มากขึ้นทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ
พี่น้อย
มีหลายช่องทางนะคะทางเฟซก็ได้นะคะกลุ่มไลน์ก็ได้นะคะกลุ่มไลน์อสมกลุ่มไลน์อบตนะคะค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ล่ะคะ
เบอร์โทรศัพท์ค่ะศูนย์ แปด ห้ สี่ สอง หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ สอง ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนบ้านหนองจระเข้นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่านอกจากชาวบ้านที่นี่นะคะ จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้ว ก็ยังมีบ้านที่มั่นคงด้วย รวมไปถึงสภาพแวดล้อมก็ดีด้วย และที่สำคัญนะคะ มีอาชีพที่ยั่งยืนส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านที่นี่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นชุมชนที่แข็งแกร่งจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการรอบภูมิภาคหมดเวลาแล้วค่ะ เอและทีมงานทุกคนนะคะ รวมทั้งป้าต้อย พี่น้อยทุกๆ
ค่ะ
คนนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ